ming la ba kham ya di ni ma ro chanaw ka eh a che ma a khan nga pi twa bi thai phassa au ke bodhi hou tingkan sa 6 ko set pi ro taw rai taw ma phit par ya kham ya eh chanaw ni atu tu lai pi yo chi ya ha haw pi dei tingkan sa 6 the ma ro paw pu no ana pu na mo yi mi pu na mi so yi si rising tone ma do am dam pu na mi si dam ตอตูกอดาลีโก่หลุขอเลยบ่เนาะทีตู้เนี่ยข้องบ่อมาตีนทาได้เดียลีโก่เราก็မြန်မာလိုဆိုရင်မိုင်းတိုင်ခုလို့ခေါ်တယ်เนาะဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ตู้ကိုก้อไก๋เนี่ยป้องมั้ยก้อไก๋เนี่ยป้องเนี่ยဆိုရင်เนาะกอออกอเนาะမြန်မာလိုဆိုရင်တော့သူอ่ะเลเวลလို့ပြောတာเนาะအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ตูกอมอยีมีหออู้หูสออีสี ดวงดำตูเกาะมีหูสีดำตะเดียจ,จะหออหูตโตมอยมีปูปูโนอานาปูนามีสีดำตูเกาะมีหูสีดำหูโตมีปูนานี่มารู้สยเนาะปูนาสุดาเล็กัน่ มีชื่อบาเรสีดำสุดาสีก็อะอย่างดำก็อเมอะเลกานันมาอเมอย่างสีเดโตโตสุดาคุยเกเล่ที่นำเหมอโบย่อดาก่อเล่เบโตก่อโตก็เล่เบมีชื่อบาเรหูในยั่วกามีนะอะหูสีดำอเมอย่างสีเดอะโตมาเล่เบในยั่วอเมอย่างสีเดหูโตมีปูนาหูโตมีปูนา ဟူနေရွက်ကတူရှိတယ်မီးတူတူခွေးကလေးနေမှာမီးရှိပါတယ်ပူနာလေကန်နဲ့ပြည်နယ်တဘောမြို့မှာနေရွက်မှာကျွန်တော်တို့အဲတူရေပူနာရေမှာနေရွက်ရှိပါတယ်လို့ပြောနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ပူနာမီးစိမ်းดําလေကန်နဲ့မှာအမေအဲကျွန်တော်တို့မေးအောင်ရှိတယ်တူကောမီဟူစိမ်းดําတူမာလေးဘယ်နေရွက်မေးအောင်ရှိတယ် ปูโตมีปูนาโตเนปูนามาในวัดชี้เลยเวลาสิบแปดมา่อมาโนยนีมานีจะตอยดีมานีจะตีปูบูโนานามานีจะตีปูนาปูบูโนานาปูนาปล่ยไปโนายนายเรูรูปูนาไปนายรูมานีสุดามานีกะ ญาติตีย้ายเมปูนาเลแกนันโกเนาะไอ้တော့มานีกาเลแกนันโกย้ายมาโหลตอยตีกาย้ายเดจากาเมมะโหลจัตตีဆိုတာย้ายเมย้ายมาโหลဆိုတဲ့အတိုင်းဖြစ်ပါတယ်ပูนาเลแกนันကไปตွားတယ်9အတွင်းထဲมาအနည်းအဖြစ်9ဆိုတာအแท้မှာรูဆိုတာအတွင်းအပေါက်ကိုတွေ့တာเนาะအဲ့တော့ projection သဘောမျိုးอ่ะညီမလို့ဆိုရင်တော့เลแกนันกา twin เด้อကိုဝင်ตွားတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့เนาะ ไอ้ดออเรียบยกันมานีกันเลียกนั่งกูใช้ไม่ลูดถ้าเปแม่ก็นั่งก้ตทุ่นเด็กกูวินดูอาเอสเรียบร้อบที่บ้านอ้มวามานอยนีมานีทอยทีโยอาญาทยามานีทยาทวาทาหูหูโตโดถาหูโตมวามานอยนีมานีทวาทาโยอาญาทยาเบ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 า มานีทียเบาเบาโตดูเอาเอา,วอาวขอวาขากล้าเกา้าอ,อูหูโตโตโต,อตอเอาขาเกาหูไอเดอามานีมานีกะเทียเซเลนเนมานีเซเลนเนเดะทาหูโตทากะเลเนนหูส่วนในเว้าโตูตเยนในเว้าหูมานีกะเซเลนเน มานีทยาบาวๆมานีกะทยาซี้เล้งน่ะบาวๆဆိုကျွန်တော်ဒီမှာဖြည်းဖြည်းလို့လိုကျင်น่ะบาวဆိုတာဖြည်းညင်းစွာဆိုတဲ့အတိုင်းပဲအဲ့တော့มานีกะဖြည်းဖြည်းလေးကျင်ဖြည်းဖြည်းလေးစေးထဲတယ်ซี้เล้งเนี่ยပေါ့เนาะအဲ့တော့โตโตกะอาကိုယူတယ်คาခြေထောက်ကိုโตกะခြေထောက်ကိုယူပြီးတော့คาหูหน้าကိုกุ๊กတယ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာกัวกาวဆိုတာกุ๊กတာပါအဲ့တော့มานีเทียมานีစေးထဲတယ်ပြင်ถาหูโตဟုတ်ပြီเนาะ အဲ့တော့နေရွက်တို့ရဲ့နေရွက်ကိုစေ as းလင်းနေမာနီထရာဘာဘာမာနီကဖိဖိလေးစေးလင်းနေဖိဖိလေးစေး ठे ဘီနော်။တူအောက်ขา9หูတူราชดาကိုယူပြီးတော့နေရွက်ကိုကုတ်တယ်စသဖြင့်ဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ရပြီเนาะအဲ့တော့နောက်တမျက်နှာကိုဆက်ပြီးတော့ຕໍ່လာရအောင်။အဲ့တော့နောက်တမျက်နှာမှာကကျွန်တော်တို့บอเอบอเบ็ดฟออื้อกอฝอบัฟเฟอร์ဆိုတာလေးချင်းတဲ့ပုံစံဘာနော်။ Hi and ว่าဖဘီဘာ ทออัมทามลูพัเบียบามสเอาไปเนาะทออัมทามโนอัมนามโยอัมยามโรอัมรามโกอัมกัมโจอัมจำโดอัมดามโตอัมตามโชอัมชัมแล้วทามนามยามรามกัมจำดามตามชัมเอาไปนะเาไปนาะให้อันว่าพับียบาท้อเอทีลูพัเบียบามส ทอเอทหรือไผไปยาบางมิทอเอทออเออโยเอยกอเอกมอเอเมสอเอสีขอเอหีขอเอขีทออาทาทอเอทีทอไอทายทออัมทำทออาทารออารารอเอรีรอไอไรรออัมรามรอเอาราว ขออาขาขอเอขีขออายขายขออำคำขอเอาขาวบอวบาบอยบีบอยใบบอยอบังบอเอาบาทีอียีกีมีสีหีขีทาทีทายทำทาร,ารราเรรังรำเราขาขีคายคำขาว บาบีบายบ๊ามบาว,อ,อ,าว,าบบวาอย่างงีเนาะแล้วเราเดี๋ยวไปเช็คอัลบิโนตัวแรกยาวคขมียาตาดำตัว,ดาดวาตาดำดาำตาดำเนาะทวามทมามนาวนาทามนามพวพาบวายบายพาไปทาวายถ่ายนาวนาถ่ายหน้านวาวนาทอยทีนาทีสอยสีดวามดำสีดำ ชวามชามดอย <IA> ดีฉ่มดีมอยมีรอมรามมีรรำนวานาดโดยดำนาดำจวามจาความคำจำคำจวามจาจอยจีจำเจกอยเกโรเอรีเกรีไอ้แท้มาจโนอันนี้เป็นชื่อเรียงหาริไทยแบบเนาะไอรอตาสุดยอดดีมานเงาลงตาดำเงาลงอเมยาวทำนาทำนาเลลาเด พาไปคอตัวได้ไทยนาเลโทเนนาทีมินิสีดำอเมยยาวหอบีเนาะแล้วอันนั้นขึ้นจรเราเกรีสื่อซูตัวเนหอบีเนาะคลีซูได้ปုံสันမျိုးซูตัวหน้าโหပြောขึ้นน่ะဖြစ်ไปหอบีอဲတော့ดุริยาเจ้าสะซะไล่ยาจรเรารอเอรีรอไอไรรีไรมออุมูมออีมิมูเมยออูยูยอเอเยยูยี เทวีทีโยอายาทิยาทวาทาโยอายาทายาอวเนาะเอเอ่ชวาชาโดว์ดามดชาดามโกวามกามโยอามยางกามยำตวามดามราราตัมรามวางาดวามดามนาดามจวามจามบอยปีจมปีโกวามกามรโรยไรกามรายรทวามทางมวยไมายทาไมา จอยใจดวํวดำใจดำด้วนนัวยไปนั่งไปโล,ลําลำโยายยายลำยายโตอาตะวไบตะบายไอด้ดอกรไรมูมียูยีทียาทยาชาดำตามยำตามรางาดำจำบีกาไรทำไมใจดำนั่งไป lambda dai dabai idol ဒီနေရာမှာကျွန်တော်အသေးစိတ်လေ့လာပြကြမှာပါနော်အဲ့တော့ခေရာဆိုတာကျွန်တော်တို့မောက်လာလေးဆိုရင်ခေရေးဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာဆိုရင်လောင်းတာဗောနော်ရာကစီးဆိုတော့စိတ်ထဲလေးလို့ပြောလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာထယာဆိုတာကျွန်တော်တို့အဲစေးလိမ့်နေတနည်းအဖြေဗောနော်ชาดําชาดําဆိုတာဘာလဲชาดําဆိုတာကชาကละผัดดํากับอเม้ဗောနော်ชาดําละผัดอเม้ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ အဲနာဒမ်နာဒန်းဆိုတာနာအမေငားကနန်းလို့ပြောနေတာပါဂျမ်ပီအဲဂျမ်ပီဆိုတာစကဝါဘမ်เนาะကံရိုင်းကံရိုင်းဆိုတာကျွန်တော်တို့ဒီနေရာမှာအဲအမျက်ငွေလေပြောနေတာဖြစ်ပါတယ်ထမိုင်းထမိုင်းဆိုတာကဘာလို့လဲဂျိုင်ဒမ်ဂျိုင်ဒမ်ဆိုတာစိမဲတယ်ပို့ဒီပေးရတယ်ပေါ့เนาะသူကတော့စိမဲတယ်နန်းပိုင်းဆိုတာဥဆောင်ပြီးတော့ခေါ်သွားတာနောမနမ်ဆိုတာဥဆောင်တာပေါ့ပြလားလမ်မြိုင်းလမ်မြိုင်းဆိုတာလိုက်ချီးပီ เนาะตาบายตาบายอันสุดาตาซีอย่ดเวลาเฉยๆขเบเน้องตัวอะไรอ่ะขออาหารกออามกัมรออามไรหากรรมไรกออกาซอยสีกาสีโดอามดำกาสีดำรออามดำโดยดีโดยดีรำดีดีขออาหารกออามกัมโยอามยำ ขากรรมยำทออามทำโจอามจำโจอเอเจทมจำเจเอาไปเนาะทอเอเทกออากะทออาทะเทกะทะ,ทะจออาจจะดออมทมโดยดีจะทำดีตอตาสอยสีดออมดำตาสีดำทออูกอ ถูกเบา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 ถูกเบาเบาดูดูขาวขาวทอมทำนวนาดูขาวทำนาทวทาทาย,ยาทยาสอยสีดมด,ดำทยาสีดำหากำไรกาสีดำรังดีดีขากรรมยำ ทำจามเจเทกะทะจะทำดีตาสีดำผุกเบาเบาดูข่าวทำนาทยาสีดำเข้าไปเนาะอาจจะนอนเรนนี่มัอาคารชาวอารมีด้วยเพียบไาร์เรสน่าแผจใจอาคารโขงโสภาบิโยติมิบาม์เม็งเนี้ยสวัสดีค่ะแล้วบ๊ายบาย